โอเคพอดี
โอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเออถอนแมสดีกว่าโอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง AAG Animation and Game วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft
ตอนนี้ผมก็อัดคลิปด้วย
ก็ยังเล่นอยู่นะ
อย่าลืม
วันนี้ช่องน้อง BAG นะครับ มา เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่องไว้ไปติดตามกันด้วย มันคือคำสั่ง มันคือคำสั่งให้กูติดตาม <laughs> โอเค วันนี้เราจะทำซีรีส์เอาชีวิตรอด ธรรมดา ที่ธรรมดาจริงๆ มามามา
ช่วงนี้ไม่ได้เล่นกับพี่ปันนาน สามารถดูมุมมองของผมก็ได้ เพราะ
แต่ต้องไปดูในช่อง
ผมก็
BAG
ใช่
เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่องไว้
ผม
ตอนนี้คนติดตาม2คนเอง
ใช่ กับพี่ปัน
แต่ไม่
กับ AAG ลืมชื่อช่องอีกแล้วขโมยไฟแบบ ตัดโต๊ะ คุณนึกว่าเชื่อไหม ผม
แน่นอนว่าผมไม่เชื่อเรื่องฮีโร่บาร์แน่นอน
เล่นต้องเล่นคนเดียวแน่นอน
หูกระตุกเกิน
แล้วก็กระตุกตามไปแบบละ
นะ
ไปด้วย ไม่ได้เล่นเกมนานหมายความมันไม่ได้เล่นนานละอัดคลิปก็เพิ่งได้หนึ่งคลิปเอง อย่าลืมไปกดติดตามด้วย
ฟรีไฟ
เพิ่งลงหนึ่งคลิป EP ที่1 CC แล้ว เอิ้นว่า CC แล้วเอิ้นว่า4 v 4แล้วก็ได้
นะ
กดฐานแบบ
BAG อยู่ไหน
ด้านบนเขา
เดี๋ยวว่าไปหาวับมาหาแล้วข้าวับ โอ้นี่ก็ตัดตอนแหละ
ไม่ได้ตัดต่อเฮ้ย
ว้า
พี่บานว่าของจริง
เออ
เอ
เอออย่างนั้นก็ได้ทานฟรีวะ ฮ่า
น่ากลัว
ถ้าอยากจะฆ่าข้าต้องเอานิวเคลียร์มาฆ่าข้าซะก่อน
แค่คิดเปิดอยู่เกพี่บานก็ตายแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ห้องรันบาทเลยวะ
เอจี
กดไปก่อน
ไม่อยากตัดต่อแต่เผลอพูดคำหยาบต้องตัดต่อ
บ่ตัดขี้ข้าตัดให้ตัดเองเด้อ
ตัดไม่เป็น ผมเพิ่งลงคลิปเนี่ย จีเนียสเขาไม่พากัน ที่ผมก็ชื่อว่า AAG
นั่นชื่อช่อง
ลงไปชื่อช่อง ส่วนผมชื่อช่องก็บี กินปากเป็นไหม ไปกู เอ๊ะ มึงคิดว่ามึงฆ่ามากเหรอ คิดว่ายิงมีธนูแล้วเก่งเหรอผมกลัวบักเขียวอย่าเข้ามาบักอ้วน อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อ้าผมตายแต่ก็จะตาย
อยู่นี่เว้ย โอ้โหมันเล็งแต่นี่
ธนู
ได้ธนูฟรี
Perfect
ได้ธนูฟรีสปอร์ต
เอาธนูมาเด็ดลาดหัวคมๆ
ได้เลย
อ้ายะ เลิฟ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  เลิฟอย่างโปรวิชดอล
บไดยิงนี่ไหม
ดาบด้วย เขาชื่อเล่นใหม่เขาไม่เป็นไร
มาดูแผนที่จะได้รู้ว่าใครอยู่ไหน นะ
พร้อมจะลงเหมือนยัง
ไม่ไปดีกว่า ไม่พร้อมแฮะ
เตรียม
รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ผมมีดาบอยู่ อย่ากลัวเลย อย่ามาแทรกกับผม อ้าวเขียว
ขอให้โชคดีนะ แล้วขอให้ไปที่ชอบที่ชอบด้วย
ไม่ด้วย
มา ลงขนาดนี้เลยเหรอ
อัลโลพิกโมกระจายาเกเกเบ
ถ้านายอยากจะตายนะก็ เดี๋ยวจะพาไปที่ชอบที่ชอบไปไหม ขึ้นไป
เยอะบ้าครับผม จะตาย ไอเฮดตู ไอเอ็ม
ฟินสโตน
เอาจะตายละ ดี
ถ้าไม่อยากให้ไปทำก็ไม่ต้อง ทำให้เหมือนก่อนก็ได้นะ
สำหรับใครที่ยังไม่รู้ชื่อผม ผมชื่อว่าเองครับ
ก็มั่นใจนะว่าพูดตั้งหลายตอนแล้ว
ใช่ ส่วนพี่ผมพี่ปั้น ส่วนมเหรอ พี่ปั้นม.1ครับ ส่วนผมป.2มันต่างพี่ผมมีเยอะมากเลย แต่พี่ผมทำคลิปไม่เป็น
ไม่เป็นบ้าอะไรทำจริงๆ18คลิปแล้ว
คนละคน มีพี่เยอะกว่าเว้ยมีพี่เต็งด้วยมีพี่ต้นหอมด้วย
ปลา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 
ป๋า
พระเจ้าช่วย หิวเร็วกันจัง
น็อตครับหรือว่าเป็นพ่อเน็ตวะ
ไม่
ในบ้านเอจี
น่าจะเป็นเพราะเน็ตแหละ
อู อูอู
รู้สึกได้เลยว่ากลิ่นเหม็นเหม็น
เพื่อนอยู่ไหน เอจีอยู่ไหน
ได้เวลา
ใครก็ได้บอกช่องผมด้วยนะ ผมไม่ได้เล่นในคอมพี่ผมก็ไม่ได้เล่นคอม
อืมอืม
เฮ้ยอยู่ไหน อยู่ไหนกันเบิดไปโซนหิมะแล้วกัน ตัดเฉยๆ ฉันมีคนฟานอ่ะ ก็จะไม่มีใครเล่นกับเรานะ
ขนาดนี้มันยังไม่มีมันต้องเด็กขนาดไหนเนี่ย
ถ้าไม่มีเน็ตจะขนาดไหนเนี่ย ถ้าไม่มีเน็ตก็เล่นด้วยกัน
ดวงต้องมันไม่ต่างกับการสุ่มกาชาเลยเนี่ย ที่สุ่มต้องได้กาเวล ที่สุ่มต้องการฟินเนี่ย แต่ได้กาเวล
ผมว่าแต่อัดคลิปเล่นเกมไซตามะแต่
ไม่เสร็จ
เน็ตช้า เป็นเพราะเกมเพราะว่าเป็นเพราะเน็ตน่าจะเป็นเพราะใช่ไหม ฮัลโหลช่วยติดตามเลยไอ้อ้วน นายคือแพนด้าตัวอ้วนนายก็อ้วนไม่ต่างฉันหรอก
มุกของใครสักคนหนึ่งดินี่
เหมือนเลย มือเยอะ
ในที่สุดก็ได้สักทีฟินน่ะ
จะขาพี่ปันได้ ไม่อยากขาหรอก
จงจำไว้ซะ ถ้าเจ้าไม่ฆ่าคน เจ้าก็จะเป็นคนถูกฆ่า แล้วเราทำไงต่อ
บัตเบอร์เลย
โตโตกับซัมบี้เลย
โอ้ยเบอร์กระจาย ผมก็อัดคลิปด้วยนะแล้วว่าผมพูดไปจะโดนละ
ก็ต้องโดนแล้วล่ะ
โดนละ มันค่ำแล้วนะ กลัวจัง ฮะ เทพน็อต แน่นอนต้องเป็นน็อต
ขอให้หิวตาย
กูไม่หิว ให้หมู่บ้านเปลี่ยนอยู่นะ
ยังต้องเรียนไปกันได้แหละโคตรโคตรเลยตอนนี้
เอ๊ะหมู่บ้านถึงเวลาหิวของซะแล้ว อร่อยจัง หมู่บ้านจ๋า หิวข้าว
มีอะไรให้กินไหม
หิวตายแล้ว
ฮะเหลือแค่5หลอดเอง แตก
เฮ้ยข้าเนื้อไก่ไปแล้วเฮ้ยมีฟาร์ม มีฟาร์ม
ต้องการเต่า
มีแครอทด้วยแครอท มันแครอท
วิ่งยังได้อีกนิดหน่อย
ก็จะหิวตายแล้วขอหิวกินอาหารกัน
กล่อง
มีอะไรครับ
ไม่เดี๋ยวราคาก็มีขนมปังอยู่แล้วนี่
ผมขอเบอร์เลย
เอาชุดมาใช่ไหม เราจะได้ใช้
มัก
อุ้ย
ใครคิดว่า
ต้องได้ใช้แน่นอนแหละ
เดี๋ยว
อู้เตียงปล้นไปก่อนเลย ได้นอนแน่นอนอ่ะ
Yes.
โอ๊ยเอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้กินกินเข้าไปวิตามิน ขอบคุณสำหรับอาหารนะครับ ปล้นไปหมดเลย ดูทรงน่าจะไม่ได้ใช้
ตายแล้วเละ Yes sir เป็นของข้า จัด sir
ตอนนี้
เล็กนี่
ไอ้ขุดแหลกเลย
อยู่นิ่งๆสิคะ สงสัยมันหลุดเน็ตไปหมดเลยเดี๋ยวล่ะ ฉันรู้สึกเลื่อนเลยเด้ ก็ไม่ได้ลื่นหรอก วิ่งเหมือนในตรงนี้
ดูว่าไปแล้วไม่ได้อัดคลิป Roblox นานขนาดไหนเลยเนี่ย ไม่น่านาน ไอ้นี่บีทรูทใช่ไหม
ไม่เขาเอิ้นว่าแมวรู้
เอามาตับใดที่ไม่ใช่ปลา
ใคร <laughs> ไม่มีใครเห็นฉันซะเลย
เธอเห็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ เอาหมูเนื้อวัวมา ให้ ความอิ่มอย่างเยอะ
ไม่ต้องขับอยู่แล้วนะ ฉันจะขับอยู่
ต้องการเหล็กแค่ ถ้ามีไฟแช็กแล้วการทำอาหารมันก็จะเป็นเรื่องง่ายโคตร ทำไมอยู่ดีๆแปลงตัวนี้มันหายไปเนี่ย
พี่ปั้น มา
ไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้น อันนี้อาจประมาณวันเสาร์นะน่าจะลงวันอาทิตย์นะ
ใช่ ไปเลย
จะอัดวันเสาร์ จะลงวันอาทิตย์
ไปไอ้ไทยเล็กอ่ะ
เพราะขี้เกียจ
ได้เราพี่ปั้นนี่
มา
ไอ้ขาปู
การทำอาหารของเราก็เป็นเรื่องง่าย
นี่ไอ้ไม่รู้แล้ว
นี่มาสิสอนวิธีการ ปิ้งหมูโดยที่ไม่ต้องใส่ โดยที่ไม่ต้อง
ดับเล็กมา
ไอ้สอนวิธีการปิ้งหมูโดยที่ไม่ต้องใส่เตา อู้น้ำอุ่นว่ะ นี่เฮ็ดจังซี่ไปเลย แล้วหมูก็สิหายไปเลย
ทำอะไรของมึง
ว่าไงนะ
ไม่ได้ทำอะไรครับเจ๊ผ่าน โอ้ไม่เหลือแล้วเหรอ
หุย
ไม่ค่ะพี่น้อง
โอ้ ใครจะโง่ลงไปล่ะ ซึ่งคนโง่น่าจะเป็นกู
โอ้ยหิวข้าวเลยค่ะไม่ข้าวก็ได้
เหล็ก พี่แอ็กใส่
ให้เหล็กที่ตอนเราไปถึงก้อน
เหล็กอย่างเยอะเลย เอา pickaxe เหล็กดีไหมเนี่ย
พี่วุ้นให้ค่ะ ผมตอบไม่มีเสียง
อุ้ยตกใจหมดเลย It's Spider-Man
เนี่ยหายไปไหนหมดแล้ว
ไอ้แบ็คแมนสิ
ไม่แหลก เห็นเบอร์อยู่แถวๆเฮ้ยพี่ปอนยังเจอ ทีเนี้ยเธอมันพัง
ไปละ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 
วิ่งเกือบตกแล้วอ่ะ Yes sir มีออกซิเดียนให้นำ